สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี นะคะ ช่องทรายพระใหม่นะคะ วันนี้ก็มากันแต่เช้าเลยนะคะ วันที่ สิบสาม เมษายนนะคะ วันสงกรานต์นะคะ สวัสดีพี่ๆวันสงกรานต์ด้วยนะคะ ก็ขอให้เดินทางกลับต่างจังหวัดนะคะ ด้วยความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพดูแลตัวเองด้วยนะคะ อันนี้นะคะทรายจะมาเปิดรุ่นพิเศษนะคะ เป็นหลังที่สอง แต่ว่าแพ็คไปบ้างแล้วนะคะ ยังก็เหลือมาอัปเดต ที่เหลือนะคะ เหลืออีกแปดสิบลุ้นนะคะ อันนี้เป็นเหรียญแถมยกลังนะคะ ลังที่แล้วใช้ได้หมายเลขสี่สิบสี่นะคะ เป็นเนื้อเงินนะคะ เนื้อเงินหน้ากากนวะ นะ เนื้อเงินหน้ากากนวะนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะ อ่ะ เป็นเนื้อเงินหน้ากากนวะนะคะ อันนี้นะคะ ใครสนใจนะคะทรายก็ให้บูชานะคะ เหรียญนี้นะ หมายเลขหนึ่งสามเก้านะคะ หนึ่งสามเก้า จำนวนการสร้างก็ไม่เยอะเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นเหรียญทรงของหลวงพ่อคูณนะคะ ปีหนึ่งเจ็ดนะคะ สวยงามนะคะ นี่นะ สายก็ได้มาลังที่สองนะคะ เพราะว่าลังแรกอะออกไปไม่พอ ไม่พอให้พี่ๆได้บูชากัน อันนี้สายมาเปิดลังที่สอง แล้วก็ยังมีลูกค้าที่จองไว้แล้วอีกนะคะสายก็แพ็คไว้บางส่วนนะคะ ก็เหลือพี่ๆที่บอกว่า จะโอนนะคะ เดี๋ยวก็โอนเสร็จแล้วเดี๋ยวสายจะให้เลือกเลขนะคะ ใครสะดวกโอนโอนนะคะ ใครไม่สะดวกก็เก็บเงินปลายทางนะคะ รุ่นละสี่ร้อยห้าสิบนะคะ สามรุ่นพันสองนะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ สวยคมนะคะ อันนี้เป็นหน้ากากนวะนะ หน้ากากนวะนะคะ ซูมให้ดูใกล้ๆเลย นะคะ สวยคมนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะที่วัดก็ประกาศปิดนะคะ ประกาศปิดงดกิจกรรมทุกอย่างนะคะ จนกว่าจะถึงวันที่สามสิบเมษายนนะคะ ปิดตั้งแต่วันนี้นะคะ สิบสามเมษายนถึงสาม อ่า ถึงวันที่สามสิบเมษายนนะ ก็ถึงจะเปิดอีกทีนึง หรือว่าอาจจะรอฟังก่อนนะคะ ว่าสถานการณ์โควิดตอนนี้เป็นยังไง นะ ไม่รู้ว่าจะได้เปิด อ่า ปลุกเสกทำพิธีพุทธาภิเษกเหรียญอีกเมื่อไหร่นะคะ นี่นะคะ ใครเก็บได้ก็ให้รีบเก็บนะคะ สำหรับราคานี้นะ นี่นะคะ ใส่ แกะอันนี้ออกเลย อันนี้มันติด เดี๋ยวทรายจะมาแกะเหรียญในลังสัก หนึ่งสองเหรียญนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้เนื้ออะไรบ้างนะคะ คือรุ่นนี้สร้างน้อยนะ สร้างน้อยนะคะ ใครเก็บได้ก็ให้รีบเก็บนะคะ ดีกว่าไปหา ไปหาเก็บตอนหลังนะคะ แล้วก็ไปเอาราคาที่บวกๆนะ จะได้เห็นรายละเอียดด้านหลังชัดๆ สรุปแล้ว แกะ แกะไม่เนียน เดี๋ยวเหรียญนั้นน่ะชายจะเอาไปเลี่ยมนะคะเพราะว่า เหรียญทรงนี้นะคะเป็นทรงไข่รูปไข่นะคะซึ่งเหรียญก็ไม่ได้มีขนาดใหญ่มากนะคะผู้หญิงสามารถคล้องได้นะ ผู้หญิงสามารถคล้องได้นะคะ มันแกะไม่ออก อันนี้เขาติดแบบเป็นใบรายการแต่ว่าไทยจะแกะออกจะได้เห็นเห็นยันข้างหลังชัดๆ ทุกอย่างทำมาดีนะคะพิธีใหญ่นะคะปลุกเสกร่วมกับพิธีของพยัคฆ์แสนล้านนะแต่ว่า เขาสร้างจำนวนที่น้อยจริงๆนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะรายละเอียดอะไรยังไงใส่ลงไปในคลิปที่แล้วแล้วนะคะลงหนังสือด้วยนะคะลงปกหนังสือฉบับ หนึ่งหกห้านะคะของประจำเดือนพฤษภาก็คือเดือนหน้านะคะไปหาติดตามกันได้นะคะ หนังสือนะคะ ใส่ลงไว้แล้วว่าเป็นหนังสือเล่มไหนนะ ลองไปเปิดดูหน้าไทม์ไลน์ได้นะคะ เก็บได้เก็บนะคะเก็บได้ก็เก็บเลยนะคะ อ่ะได้แค่นี้ นะคะนี่ด้านหลังก็เป็นยันแบบนี้ นะคะรุ่นพิเศษอายุเก้าสิบเก้าปีนะคะสองห้าหกสาม นะ นี่นะคะอ่ะเดี๋ยวมาแกะเหรียญในลังกันบ้างดีกว่า หยิบยากจัง <laughs> นะใช้แกะแล้วนะ หมายเลขสี่สิบห้า ก็อยากเก็บไว้ด้วยแหละค่ะเสียดายนะคะ ออกเจริญพรล่างไปแบบว่าเก็บจนตัวเองไม่มีเก็บเลยนะคะมีเหลือเนื้อเงินโอ้ได้ได้ สองเค นะคะเหลือใส่เหลือเนื้อเงินอยู่เหรียญเดียวเองนะคะสำหรับเจริญพรล่างนะตอนนี้ราคาราคาแรงมากนะคะเพจใหญ่ๆขายรู้ละ สองพัน แล้วนะคะสำหรับเจริญพรล่างนะก็จะมีพี่ๆบางกลุ่มนะคะที่เขาอ่าเอาพระไปแต่ว่าเขาก็ยังไม่ปล่อยเนาะเขาก็เก็บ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 อย่างเงี้ยรอราคานะคะพอมันมาจริงๆอ่ะ โอ้โหแบบ ราคามันก็ไปจริงๆนะรุ่นละ สองพัน อ่ะรุ่นละ สองพัน นะคะลูกค้าตอนเนี้ย ราคาแรงมากนะคะอันนี้ไซเปิดได้เนื้อ สองเค นะคะ สองเค แหละอืม นะคะเลขสี่หนึ่งนะคะเลขสองหลักด้วยแสดงว่ารังเนี้ยจะต้องเป็นโค้ดที่แบบ อืมต้นๆแน่ๆนะคะเพราะว่าเปิดออกมาแล้วในรังมันเป็นเลขต่ำแบบเนี้ย เวลาเขาจับพระมันก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะสวยงามนะคะสวยงาม นี่นะคะ พิธีดีพิธีใหญ่นะคะ นี่นะคะใส่ฝากไว้ด้วยนะคะรุ่นพิเศษเก้าเก้านะคะรุ่นพิเศษเก้าเก้านะคะ นี่อันนี้ลังที่สองแล้วนะคะอาจจะอาจจะมีได้แค่นี้นะคะเพราะว่าลังเนี้ยไซก็บอกเลยว่าไซก็เอามาในราคาบวกแล้วแต่ว่ายังให้ราคาเดิมอยู่ ยังให้ราคาเท่าลังที่แล้วอยู่นะคะไซไม่ได้ขึ้นนะแต่ว่าถ้าลังหน้าเนี่ย ถ้ามันบวกมากเนี้ยไซก็จะไม่เอามานะคะก็คือถ้าหมดไซก็คือหมดนะถ้าหมดก็คือหมดนะคะถ้าฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นพิเศษเก้าเก้านะคะ เหรียญรุ่นนี้นะคะเก็บได้นะคะเป็นเหรียญทรงของหลวงพ่อคูณนะคะปี หนึ่งเจ็ด นะปีหนึ่งเจ็ด นะคะมีรายละเอียดเหรียญอยู่นะ เดี๋ยวขออนุญาตหาแป๊บหนึ่ง บางคนก็อาจจะนึกภาพไม่ออกใช่ไหม อ่ะหารูปไม่เจอ เจอแล้วค่ะนี่นะคะเป็นทรงแบบนี้นะคะทรงเดียวกับเหรียญของหลวงพ่อคูณนะคะใครไม่เก็บก็ถือว่าพลาดเลยนะคะเดี๋ยวเพิ่มแสงก่อนนี่นะคะเป็นทรงแบบนี้นะคะทรงเดียวกันเลยนะคะลูกค้าเก็บได้นะคะหาเล่นเก็บได้นะคะ นี่นะอ่ะใส่ก็ฝากไปด้วยนะคะสำหรับรุ่นพิเศษเก้าเก้านะคะเหลือเหลือแค่นี้แล้วนะคะตอนแรกเหลือแปดสิบนะคะตอนนี้แกะไปแล้วหนึ่งก็เหลือเจ็ด เจ็ดสิบเก้านะคะหมดหมดแล้วก็น่าจะหมดเลยนะคะตอนนี้ราคาก็น่าจะเริ่มบวกขึ้นมาบ้างแล้วนะคะเพราะว่า สร้างน้อยแล้วก็คนก็เริ่มถามหากันแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะใส่ฝากไว้ด้วยรุ่นพิเศษเก้าเก้านะคะขอบคุณค่ะ